การประชุมหารือครั้งนี้ครับ เพื่อหาบุคคลหรือกลุ่มที่เราจะสนับสนุน เพื่อเมื่อเขาทำประโยชน์ต่อสังคมเราก็ ควรจะหาอะไรมาสนับสนุนเขาครับพร้อมครับ
ในส่วนการแบ่งงานนะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มกลุ่มแรกจะใช้วิธีการสืบค้นข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต ส่วนกลุ่มที่ สอง จะ มีการแบ่งงานโดยการเตรียมตัววัสดุ อุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งนำมาใช้ในการผลิต ของดังกล่าวครับ
หลังจากได้เลือกหัวข้อชิ้นงานแล้วนะครับ และสำคัญไปกว่านั้นก็คือได้ผู้ที่จะให้แล้วทางกลุ่มนะครับ ก็ได้ทำการดำเนินการ ในขั้นต่อมาก็คือการเรียกระดมทีมของเราทั้งสองทีมครับ ก็คือทีมแรกทีมสืบค้นและทีมที่สองคือทีมอุปกรณ์ครับ ได้มาระดมสมองกัน ในการ เริ่มที่จะประดิษฐ์ชิ้นงานขึ้นมาครับ
จากการสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ กลุ่มเราจึงเห็นความสำคัญของกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ ที่เขาได้สละเวลาส่วนตัวมาเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและธรรมชาตินะครับ เราเลยเลือกกลุ่มนี้นะครับ เพราะว่าเขาทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นครับ
ครับจากการที่ได้แบ่งงาน ในส่วนของผมนี่ก็ได้การจัดหาอุปกรณ์ในการที่จะ เลือกประดิษฐ์สิ่งของเพื่อจะตอบแทนให้กับกลุ่มบุคคลที่มีคุณค่าต่อสังคม ซึ่งผมก็เห็นว่าบางครั้งการที่ประดิษฐ์อุปกรณ์ขึ้นมาไม่จำเป็นต้อง นำไปใช้ได้ แต่อยากจะเป็นเพียงแค่สิ่งของที่ ทำให้เขารู้สึกภูมิใจในการที่เขามีคุณค่าต่อสังคมครับ
จากการที่เราได้แบ่งงานกันทำนะครับ เราก็ รู้ว่าเราจะนำสิ่งของมาให้ใคร และเราจะประดิษฐ์อะไร และได้และเราได้กลับมาประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อลงมือกันทำกันจริงๆครับ
Electric. We are electric. We are electric. We are electric. Two, two, three, three, let's go.
หลังจากที่เราทำชิ้นงานชิ้นนี้เสร็จแล้วครับ เราก็วางแผนการเดินทางเพื่อไปมอบให้กลุ่มบุคคลที่มีคุณค่าของเรานะครับ เราได้เดินทางไปที่ชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติครับ
ชมรมชมรมอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ ที่เราได้ไปให้ของเขานะครับ มีเราเห็นว่าชมรมนี้ เอาเวลาส่วนตัวนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์กับส่วนรวมมาก โดยเน้นไปทางจิตสาธารณะ แล้วก็เน้นในการอนุรักษ์ธรรมชาติครับ
ชิ้นงานเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
เอาไปให้ใครดี
ใครวะ
ชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติ
อ๋อทำไมถึงอยากให้อ่ะ
ก็
เขาเป็นคนดี
เขา
เพราะว่าเขากระตุ้นให้เรารู้ถึงคำว่าสำนึกสาธารณะสำนึกชุมชนสำนึกสังคม น้องเนยนะ
โอเค เราลงไปให้เลยไหม
ไปเลย
ไปไปเดินไป
เฮ้ยไม่มีของ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับของขวัญครับที่สามารถเป็นแรงเป็นกำลังใจให้พวกเราในการอนุรักษ์ต่อไปนะครับกล่องนี้นะครับต่อไปครับอาจจะเราไปเปิดหมวกเปิดกล่องกันนะครับ อาจจะอ่ะเอาเงินทุนส่วนนี้ครับไปทำค่ายต่อไปเพื่อให้มีค่ายเพื่อที่จะไม่มีค่ายต่อไปเพื่อเป็นการอนุรักษ์ เมื่อใดที่ ไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าไม่มีการทำลายสิ่งแวดล้อมเมื่อนั้นก็อาจจะไม่มีค่ายของเรา เราทำค่ายเพื่อไม่ให้มีค่ายต่อไป
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุน กลุ่มคนที่มีคุณค่าเหล่านี้ครับ ที่ได้ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมของเราให้สวยงามให้มีประโยชน์แก่คนรุ่นหลังต่อไปครับ ผมขอขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ได้มอบชิ้นงานไปจากความที่เราได้ตั้งใจกันทำงาน ทุกคนรู้สึกภูมิใจกับ ผลตอบแทนที่ได้มา และเชื่อว่าของที่เราได้มอบให้เขาไปเนี่ยจะมีคุณค่าสำหรับเขา ไม่ว่าจะเป็น ความภูมิใจหลังจากที่เขาทำงานมาเหนื่อยๆ เพื่อเพื่อให้เขารู้สึกใจชื้นขึ้นมา ไม่มากก็น้อยครับ
จากการสำรวจของชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับทำให้ผมเห็นกิจกรรมที่ชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ไปทำมาก็คือ การปลูกป่าชายเลน การปลูก ป่า การสร้างจิตสำนึกของชุมชนและสังคมนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยบางคนอาจมองข้ามใน การทำเพื่อสังคม แต่ชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ย ได้ทำเพื่อสังคมครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราควร เล็งเห็นจุดนี้และ เอาเขาเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
เมื่อเราได้ทำงานชิ้นนี้แล้วครับทำให้เรารู้ว่าการให้ มันก็เปรียบเหมือนกระจก เมื่อเราให้สิ่งดีๆ แก่ คนอื่นไปแล้วเนี่ย คนอื่นก็จะมอบสิ่งดีๆ กลับมาให้แก่เรา เช่นเดียวกันครับ
ปิดเลยว่า
ห้องเดี๋ยวถ่ายเลย
เศษกระดาษเคลียร์หมดแล้ว
เคลียร์เลยไอ้ไอ้เคลียร์เลย
จอมอ่ะจอม
ปากกามึงอ่ะ
ใครตัดอ่ะ
จอมตัดไอ้จอม
น้องตัดเคลียร์ครับ
มึงเคลียร์ด้วยเหรอวะ
สำหรับอุปสรรคในการทำงานนะครับ ประการแรกก็คือ การหาคนที่จะมาให้ของเนี่ย เป็นไปได้ยากเนื่องจาก คนเนี่ย ทุกคนเนี่ยมี มากมายในสังคม สำหรับประการที่สองก็คือ การประสานงานระหว่างคนในกลุ่มเนี่ยติดต่อกันยากมาก เนื่องจากทุกคนเนี่ยมีเวลาที่ว่างเนี่ยไม่ตรงกัน
มีวันหนึ่ง เรามาใช้งานที่ห้องสมุดเราเจอนิทรรศการงานหนึ่งเกี่ยวกับธรรมชาติ กลุ่มของเราเนี่ยจึงมีความสนใจเฮ้ยกลุ่มเนี่ยใช่และที่เราจะให้ผลงานของเรา ให้กับกลุ่มนี้ ปัญหาประการที่สองครับคือเวลาของเราเนี่ยมีไม่ตรงกัน เราจึงปรึกษากันเนี่ยเวลาว่างของเราเนี่ยมีตรงกันวันไหนก็คือวันเสาร์อาทิตย์ ทุกคนจะว่าง แต่ว่าจะมีบางคนเนี่ยที่ไม่ว่างจริงๆ แล้วก็จะให้คนคนนั้นเนี่ยไปทำงานเกี่ยวกับตัดต่อวิดีโอทำ ชิ้นงานอะไรแบบนี้บ้าง
ความรู้สึกในการทำงานระหว่างการดำเนินงานนะครับ ถึงจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่ก็เห็นความตั้งใจของเพื่อนๆครับ ที่จะฝ่าฟันแก้ปัญหาทำให้อุปสรรคนี้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
หลังจากที่ชิ้นงานของเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็มีความภูมิใจมากครับที่ทุกคนช่วยกันทำงานชิ้นนี้จนสำเร็จนะครับ และเราก็พร้อมที่จะ นำชิ้นงานนี้ไปมอบให้กับคนที่มีคุณค่าทางสังคมครับ